ธุเด้อ ทำความสะอาดให้ท้าวเวส แล้วก็ท่านปู่องค์ดำ เทวดารักเห็น เมตตาลูกหลานนี่เด้อ แตกสามตัวบ่ถืกจักเทื่อ สามตัวถืกแต่สองตัวนี่ ขอลาวพัฒนาสามตัวตรง เลขปู่องค์ดำ ค่ะพี่น้อง ก่อนเฮากลับบ้านเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาเก็บขี้ธูปขี้เทียนเนาะค่ะ ออก ทำความสะอาดให้ท่านปู่องค์ดำ แล้วก็แม่ย่า แล้วก็ท้าวเวสสุวรรณเนาะค่ะ เพราะว่าบางคนมาจุด เพิ่นก็บ่มีเวลาเก็บเนาะค่ะ เฮามีเวลาเฮาก็เฮ็ดให้ปู่ให้ย่า เฮ็ดให้เทวดา เพิ่นเห็นเพิ่นก็เมตตาตั๋วพี่น้อง ผู้ใดเฮ็ดนำวัดนำวา เทวดาเพิ่นเห็นเบิดนั่นล่ะ ผู้ใดบ่เห็นเฮาบ่ต้องน้อยใจในการทำบุญ ถ้าเฮาทำบุญดีแล้ว แต่ยังบ่ทันได้เกิดผล อย่าน้อยใจ เฮ็ดไปเรื่อยๆ พี่น้อง บทเฮาจะได้ เฮาจะได้เยอะ ได้มากกว่าที่คิด จงเชื่อแล้วก็ศรัทธาในพลังแห่งบุญเนาะค่ะพี่น้อง เก็บทำความสะอาดแล้วก็เอากลับบ้าน ทิ้งอยู่บ้าน ขอให้ทุกๆ ท่านเนาะค่ะ ที่เห็นคลิป ณ ตรงนี้ โชคดีเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีหยังให้ดอกนอกจากบุญกุศล อยากได้แนวทางกะทักไปปู้นในพงในเพจปู้น บ่อยากดังหลายปานใด ถ้าให้หวยแม่นหลายก็สิได้ตุยเร็ว ตุยเร็ว ยังบ่อยากตุยเร็ว ยังมีภาระหน้าที่ต้องเลี้ยงพ่อแม่ ยังมีภาระทางโลกอยู่พี่น้อง ให้หวยแม่นได้ ให้หวยแม่นหลายก็สิได้ไปเกิดเร็ว ได้ตุยเร็วได้ข่อย เข้าใจตามนั้นเนาะค่ะพี่น้อง ถึงบ่อยากลงในช่องออนไลน์เนาะค่ะ มีหยังก็ฝากติดตามในเพจก็แล้วแต่เจี๊ยบเนาะค่ะ โปรไฟล์เดียวกันกับยูทูบเนาะค่ะ โปรไฟล์เดียวกันกับช่องยูทูบเนาะค่ะ รูปโปรไฟล์ ฝากติดตามเพจนำเนาะค่ะพี่น้อง มีหยังกะทักไปเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดอยากร่วมซื้อผลไม้ทำบุญกะสามารถร่วมได้เนาะค่ะพี่น้อง ตามกำลังตามศรัทธา เพราะว่าเจี๊ยบก็ให้แนวทางได้ตามกำลังตามบุญที่เจี๊ยบเฮ็ดคือกันนั่นล่ะ บางท่านถามมาว่าเจ้ารวยแท้บ่ คือมักทำบุญไปหม่องหั้นหม่องนี้ เอาเงินอยู่ไสเติมน้ำมันนี่แหละ เงินเทวดาเพิ่นให้มา เงินถืกเลขนี่ล่ะ แล้วก็เงินเฮ็ดการเฮ็ดงาน บางท่านถามมาว่าเจ้าบ่มีการมีงานเฮ็ดบ่ ข่อยก็มีการมีงานนี่เด้ ข่อยถ่ายคลิปไปวันๆ นี่ล่ะ นี่ล่ะงานข่อย ก็เข้าใจตามนั้นเนาะค่ะพี่น้อง ตอบหลายครั้งแล้วเนาะค่ะพี่น้อง บางคนก็ถามมาว่าอยากรู้ประวัติคร่าวๆ ข่อย ข่อยก็บอกหลายครั้งแล้วเนาะค่ะ ว่าข่อยเป็นลูกชาวไร่ชาวนา จนๆ นี่ล่ะพี่น้อง อยู่บ้านก็ปลูกมัน เฮ็ดสวนยางพารา ปลูกข้าวปลูกมันนี่ล่ะ บ่ได้ร่ำบ่ได้รวยดอก พอมีพอกินพี่น้องเอ้ย บ่ได้รวยคือคนอื่นเขาดอก เอาล่ะ บ่ได้รวยร่ำรวย มีที่มีทาง เป็นพันไร่คือเขาดอก ข่อยก็อาศัยว่าถืกหวยมีโชคมีลาภนี่แหละ พอได้เงินเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ แต่ข่อยเป็นคนดีคนชั่วแหละ ซื้อเลขก็คือจั่งถืกอยู่ ไปไสก็เทวดาปู่ย่าเมตตาอยู่ เบิ่งเอาโลด ชีวิตข่อยก็จั่งซี้ล่ะ คันให้หวยแม่นปานนั้นข่อยบ่เฮ็ดงานดอกพี่น้อง บ่หาถ่ายคลิปให้ลำบากดอก นั่งเฝ้าแต่เลข ซื้อแต่เลข ผู้ใดทำบุญนั่นล่ะจั่งสิถืกเลข ผู้ใดบ่เฮ็ดบ่ทำก็บ่ถืกดอก สโลแกนข่อย ไผสิเชื่อบ่เชื่อก็แล้วแต่ อยากรวยให้ทำงาน อยากถืกเลขให้ทำบุญ เทวดาเพิ่นเห็นเพิ่นก็ประทานโชคลาภ บางท่านก็บอกมาว่าผู้ใดปฏิบัติอีหลีนั่นเขาบ่ให้เลขให้หวย เขาบ่ซื้อเลขดอก ข่อยก็ปฏิบัติอยู่ ข่อยถือแค่ศีลห้า แต่ข่อยก็มักซื้อเลข ถ้าข่อยบ่ซื้อเลขข่อยสิเอาเงินไสเติมน้ำมันทำบุญ เอาเงินไสทำบุญ ลำพังยอดวิวข่อยก็บ่ได้หลายคือคนอื่นเขา ก็ต้องอาศัยเงินถืกเลขล่ะพี่น้อง จั่งสิมีเงินทำบุญหม่องหั้นหม่องนี้ อย่าว่าให้ข่อยเถาะ ว่าให้ข่อยหลาย ลิโตนสาดข่อยแหน่ ข่อยแฮงบ่ทันรวยอยู่ ถ้าข่อยถืกเลขจัก 80 ล้านก่อน อีกบ่โดนดอก คนเฮาบางท่าน บางคน คนที่มันถืกเลขคู่งวดคู่งวด สามตัวบนล่างเนี่ยมันมีอยู่เด้พี่น้อง แต่เขาบ่แสดงตัวซื่อๆ คนเฮาอย่าสิไปอวดร่ำอวดรวย อย่าไปใช้ชีวิตหรูหราเถาะ มันอยู่ยากสำหรับข่อย ความคิดข่อยเด้ ไผสิว่าจั่งใดก็ซ่าง ถ้าญาติพี่น้องฮู้ว่ามีเงินนี่ ญาติพี่น้องก็สิหลาย หมู่พวกก็สิหลาย ถ้าเขาฮู้ว่ามีเงิน อยู่แบบทุกข์ๆ ยากๆ ตั๊วพี่น้อง มันจั่งบ่มีไผคบ สบายใจด้วย ลูกหลานขอโทษขออภัยเด้อ กายวาจาใดเฮ็ดบ่ถูกบ่ควร เทวดาปู่ย่า ปู่องค์ดำเมี้ยนให้ มันรก ผู้นั้นผู้นี้เพิ่นมา เพิ่นก็อาจจะบ่มีเวลามาเมี้ยน มาเก็บให้ เก็บออก เฮ็ดบุญไปพี่น้อง ซ้ำมื้อตาย ตายไปเอาไปได้แต่บุญกับบาป เจี๊ยบก็บ่มีหยังให้พี่น้องดอก นอกจากได้แต่อนุโมทนาสาธุให้เบิดสู่ผู้สู่คนล่ะ ผู้เพิ่นมีจิตเมตตาให้ข่อย ผู้ใดมีจิตเมตตาให้ข่อย ข่อยก็มีจิตเมตตาให้เพิ่นคือกัน เมตตาต่อกันพี่น้อง ศีลทานภาวนาอย่าให้ขาด คนเฮา เอาไปแยกขี้เทียนอยู่ เอาไปหลอมใหม่เนาะ เอาขี้เทียนไปหลอมใหม่ เอาขี้เทียนที่มันเหลือนี่ บางเล่มก็จุดบ่ทันเบิดนี่ เฮาก็เอาไปหลอมใหม่ เฮ็ดใหม่ หลอมเล่มใหม่ บ่ได้แยก รอบหน้าสิแยกเทียนกับธูป เก็บออก ผู้ใดก็มาไหว้ มาไหว้ มันก็หลายเนาะ มันก็สะสม ก็เข้าใจอยู่ดอก บางคนเพิ่นก็บ่มีเวลาเก็บ เฮามีเวลาเฮาก็เฮ็ด ผู้ใดเฮ็ดก็ผู้นั้นได้บุญ ไปหม่องใดก็เก็บ ไปหาแม่ย่าสุนันทาก็เก็บ ไปยามใดก็ได้เบิดแหละ บ่ค่อยอดตายดอกข้อย ไปไสเทวดาก็เอิ้นเอาแต่โชคลาภ ไปหม่องหั้นหม่องนี้เทวดาก็เอิ้นมาเอาโชคลูก มาเอาตัวเลข มาเอาโชคลาภ ข้อยก็เลยบ่ค่อยอดช่วงนี้ ไปทำบุญหม่องใด ถ้าเฮาเป็นคนดี มีศีลธรรม เป็นคนดี แล้วก็มีบุญบารมี เทวดาเพิ่นเห็นเพิ่นฮู้เบิดแหละ มันก็สิมีรังสีออร่าอยู่ดอก ผู้ใดเขามีบุญบารมี เพิ่นก็เอิ้นไปเอาแต่โชคลาภ เอิ้นไปเอาแต่เลขล่ะพี่น้อง ถ้วยหมาหรือถ้วยหยัง เก็บไปให้เบิด รวยๆ พี่น้อง โชคดีสู่ผู้สู่คนค่ะ เดี๋ยวฝากติดตามคลิปหน้าแน่เนาะค่ะ เดี๋ยวเจอกันเนาะค่ะ ผู้ใดอยากพ้อข่อยวัดเขาชมพู่เนาะค่ะ ข่อยสิประจำอยู่วัดเขาชมพู่ แล้วก็วัดถ้ำเขาประทุน หลักๆ ก็จะอยู่วัดถ้ำเขาประทุนเนาะค่ะพี่น้อง